ชื่ออะไรวะ เกตไว้อ๋อ ตัวนี้มันไม่กัดครับ ไม่กัดหรือเปล่าวะ ไม่น่ากัดเราหรอกนะ น่าจะกัดแต่ tiger shark อะ เท่าที่รู้อะแต่ว่ามันมีเลือดไหลอะ โอ้ยขึ้นไม่ได้ เฮ้ยนี่ไงขอไปดำดูนะหน่อยดิ อ้าอีเหี้ยเอ้ยตกใจ อุ้ยอุ้ยอีเหี้ยโดนปลากัดตายเลย โอ้โหไม่น่ากลัวจริงอะเมื่อกี้แบบโอ้โหนึกว่าเจอผีจูออน เก็บมาดิ มาคุยกันหน่อยดิฮะ ทำไมถึงเอาออกไปได้ฮะหือ เดี๋ยวโยนก่อนดิ มันสั่งฝรั่งไป อะไรอีก ปูไป ดูดิ จะออกได้ปะปลาคลิกซ้าย เฮ้ย ทุกคนดูครับ ผมจะให้ดูใหม่ครับบางคนอาจจะดูไม่ทันนะฮะ เอาทีนี้ก็จิ้มเสียบกับที่เดิมไม่ได้แล้ว เราจะไปเกาะข้างหน้ากันดีกว่านะ เกาะไหนมันใหญ่กว่าวะเดี๋ยวผมดูก่อน เกาะนั้นน่าจะใหญ่กว่า เดี๋ยวเราจะหาพวก เครื่องมอเตอร์นะฮะ เครื่องมอเตอร์ต่างๆ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งพายแล้ว หาของใต้น้ำครับ พี่มันเห็นอะไรแวบๆ ปลาด้วย มีปลาด้วย ถ้าผมเจอเต่านี่ผมอาจจะเก็บมาเลี้ยงนะ ถ้าเจอ นี่ครับ นี่ เอ้ย ไม่ใช่ฟองอากาศ มันต้องมีฟองอากาศดิ นี่มันฟองจากตูดเรือ <laughs> ไม่ใช่ฟองอากาศ เดี๋ยวค่ะ ฟองอากาศแป๊บนึง เฮ้ย นั่นไง นั่นไง เห็นป่ะ เห็นป่ะ อะไรอยู่ไม่รู้ครับ อยู่ในน้ำ เดี๋ยวหาอาวุธก่อน ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ไอ้นั่นเหรอ โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god สองตัวเลย โอ้ no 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 อย่านะ เรามาดีครับ I'm friendly friendly โอเค you friendly อันนั้นอะไรอ่ะ ผมอยากไปดูมากเลยอ่ะ ใต้น้ำอ่ะ เดี๋ยวขอลองไปดูก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห แต่ว่า <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาดู <laughs> วันอื่นแล้วกันนะ โอ้ย พอเจออะไรแปลกๆใต้น้ำก็ อะไรอ่ะ ผมขอดูหน่อยดิ มันคือ อะไรอ่ะ มันคือสัตว์หรือว่าอะไรหรือเปล่าอ่ะ <laughs> พวกเองนี่ก็นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจิ้มหน่อยดิ เอาไม้เอาของมาดิ จิ้มแม่งตรงนี้แหละ มายัง มันไปยัง มันมาสองตัวฮะ มันมากับเพื่อนมันอ่ะ มันชื่ออะไรเดี๋ยวผมอยากต้องดูชื่อมันก่อนครับ ว่าชื่อมัน ใช่ tiger shark หรือเปล่า ถ้า tiger shark นี่อันตรายมาก เอา ชิปหายแล้วครับ เกาะผมมันเก่าผมมาไหนเนี่ย โอ้ยหลงพอดีหนามน้อยหนามใหญ่ อย่าไปสนใจฮะ เรามุ่งหน้าอย่างเดียวพอ เดี๋ยวเราจะต้องไปหาน้ำกินก่อนนะครับมาอีกแล้วครับ ข้างหน้ามีอีกตัวมาครับเนี่ยฮะ ใช่ป่าวะ ข้างหน้ามีอีกตัวครับ เยอะจริงๆแถวนี้ฉลามเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเราเลือดเต็มก่อนเดี๋ยวรู้เลยอ่ะ ว่าจะเป็นยังไงอ่ะนะ ข้างล่างอ่ะเดี๋ยวรู้เลยอ่ะ อะไรอะไรจะชนเหรอจะชนเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ อุ้ยหุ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 ยโอ้ยจะบอกว่าขอบใจก็ได้อะนะ แม่งพุ่งเลย หรือทำไมเกาะนี้เหมือนน้ำจะเยอะๆหรือเปล่าไงไม่รู้ เราก็อย่างอื่นเลยก็ต้องหาไม้หินก่อนเลยครับอย่างแรก อ้าวนี่มันบ้านเรานี่หว่า พระเจ้าตอนนี้เรากลับมาเกาะเดิมเลย ไม่เป็นไรครับ ก็จะอยู่ต่อ <laughs> อยู่ต่ออีกวัน ขออยู่ก่อนนะยังไม่ปลอดภัยเลยนะ ฉลามเริ่มดุแล้วครับไม่รู้เขาทำไปปรับแพทอะไรหรือเปล่า ดูดุ เราจะห้ามตายนะฮะ ตายไม่ได้เด็ดขาด เดี๋ยว ปวดหัวแล้วนะ มันจะไม่แตกเลยเหรอ หืมปวดหัวแล้วนะ ต้นมะพร้าวอ๋อโอเคครับต้นมะพร้าวโตแล้วฮะเฮ้ยลูกมะพร้าวครับ ลูกมะพร้าวโตแล้ว เดี๋ยวเราขอทำการเซฟก่อนแล้วกัน เพราะว่าถ้าท่านขึ้นไปนี่อาจจะไม่มีชีวิตรอดกลับมานะฮะ เพราะว่าก็ไม่ใช่ต้นเล็กๆเลยนะครับ เด็ดก่อนครับ นี่ครับโชว์กายกรรมนะฮะอีไอ้เหี้ย เฮ้ยเสียวเสียวเสียว ผมจะดูด้านข้างเหลือเปล่าไม่น่าเหลือนะครับ มายังไงก็ลงอย่างนั้นครับ <laughs> ไม่สมควรหันหน้าลงนะฮะเขาบอกใครกลัวความสูงให้หันหน้าลงอย่างนี้ครับ โอเค อยู่รอดปลอดภัย กินมะพร้าวได้อย่างอร่อยอร่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมุ่งหน้าไปเกาะใหม่กันนะฮะ เพราะว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยเป็นใจและบวกกับเลือด ที่มีเหลือน้อยแล้วเดี๋ยวเราต้องนอนพักผ่อนกันก่อน ให้ร่างกายแข็งแรงดีก่อน โอเคครับทุกอย่างครบแล้วเดี๋ยวเราจะนอนกันดีกว่านะฮะเนื่องจากว่ามืดแล้ว โอเคครับเช้าแล้วนะฮะโอ้โหตื่นมาก็หิวเลยอะ1 2 3 1 2 3หิวเลยอะทำไงดีอะตื่นมาปุ๊บหิวปั๊บเลยเนี่ย อาหารก็เหมือนจะหมดไอ้นี่แล้วนะครับ สงสัยเราต้อง เราจะต้องย่างปูกินหน่อยนะฮะ ขอโทษนะ วันเราต้องอยู่รอดอะ ไม่งั้นเราตายอะ ขอโทษจริงๆนะ ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> โหเยอะมาก ที่จำเป็นพอครับ นี่แน่ โอเค ได้ปูนะครับ ย่างเลย นี่ครับ มันจะสามารถย่างได้2ตัวมั้ง ใช่ปะ ถ้าผมยื่นไปอย่างนี้อีกตัวหนึ่งย่างได้ปะ ไม่น่าได้นะ น่าจะได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรารอปูสุกกันก่อนดีกว่า ใช้ชีวิตให้รอดก่อน น้ำก็หมดแล้วครับ เดี๋ยวเราหาน้ำกันก่อนดีกว่า นี่ไงน้ำครับ น้ำเรานี่จะอยู่ตามเกาะนะฮะ เพ่นพลาด โอเคครับ กินเสร็จแล้ว น้ำเต็มยัง โอเคฮะ น้ำเต็มแล้ว ถ้าใครไม่อยากให้น้ำหมดนะครับ ก็ทำอย่างที่ผมบอกครับ กินเสร็จแล้วก็เซฟก็เข้าเกมใหม่นะฮะ น้ำไม่สามารถกินได้เรื่อยๆครับ ไม่มีวันหมด โอเคฮะ ทีแล้วก็จะได้ ที่แพนะครับ ไม่ใช่เอาบ้านเอาแพ โอเค เดี๋ยวจะไปออกไปตามล่า แล้วก็พกเสบียงไปอันหนึ่งพอแล้วกัน มีเรือล่มอยู่ข้างๆเรือ มีเรือล่มอยู่ตรงเกาะเรานะฮะ เกาะหนึ่ง เฮ้ย ปลากระเบนนะ ไปดูเรือกันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง นี่ครับ มีเกาะหนึ่งอัน ไม่รู้ว่าเปิดไปหรือยัง เอาไปแล้วนี่ว่า ใช่ปะ แต่ว่าของผมเต็มอ่ะ อันนึงดิ ขึ้นก่อน โอ้ ทำไมขึ้นไม่ได้ล่ะ เดี๋ยวไปเก็บของก่อน ลืมเก็บของอีกแล้ว ตรงนี้สำรวจแล้วครับ เราจะกดเทปทิ้งไปก่อน ปูน่าจะสุกแล้วนะครับ อ้าว เอ้า เผลอไปกินเฉยเลย โอ้ ไม่น่าเลยอ่ะ อาหารติดพิษเลยดูดิ ไฟดับอีกดู โอ้ ไม่น่าเลย ไม่น่าไปกินเล่นเลย เดี๋ยวเซฟก่อนดีกว่า โอเค แพเราอยู่ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอะ โอ้โอ้ แสงแดดเข้าตา เหมือนเต้าเลยครับ มีแต่ปลาเต็มเลยไม่ใช่มีเต่าเต่าอะไรทั้งนั้นอ่ะ เฮ้ยลืมไปว่าเลือดผมไหลนี่ว่าเดี๋ยวปลาฉลามมา แล้วแพนี่ขึ้นยากมากครับ เกาะเราอยู่นี่นะเดี๋ยวเราหลงเข็มทิศยังไม่มีด้วย ไปหาก่อน จุดเรือล่ม อ้าว มาแล้วครับ เพื่อนซีของเรา ไอ้โจ๊ก ก็ต้องดูว่าเกาะมันอยู่แถวนี้หรือเปล่าเอ้ยข้างล่างมีปลาฉลามเหรอ ฉลามหรือเต่าอะเต่าเปล่าวะ เฮ้ยเต่าครับ เต่าเต่าเต่าหอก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 อยู่ไหน ไปครับไปเอาเต่าก่อนครับ ไม่รู้ว่าเต่ากินได้หรือเปล่า เดี๋ยวขอกินหน่อยดิ เต่ากลับบ้านกับฉันนะ เต่า ไปกับพี่ไหมเต่า ไปไหม เต่า เดี๋ยวครับรีบขึ้นครับเดี๋ยวเราจมน้ำตาย เสียงเพลงมาครับเสียงเพลงมาขึ้นขึ้นเชี่ยเรือกูปล่อยเต่าแล้วกูขึ้นเรือก่อนไอ้เชี่ย เสียงเพลงมาครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยชนเรือกูอีกไอ้เหี้ยอย่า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  กูไม่อยากเล่นกับมึงอู้มึงชนกูอย่างนี้มึงกินกูเลยดีกว่าไหมไอ้เหี้ยเหี้ยอย่าอย่า อย่าขึ้นเรือก่อนขึ้นเรือก่อนเด้อโอ้ โอ้ย กลับก่อนเลยครับ แม่งชนเป็นเสือเรือโบ๊ทเลยสวนสนุก เคยเล่นไหมครับเรือกล้วยอ่ะอุ้ยเหี้ยเหี้ย ชิบหาย มึงสู้แล้วจังหวะนี้ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา มึง เหี้ยหอกผมอยู่ไหนวะ หอกเอาหอกมาดิ แม่งเอ้ยแม่งชนเป็นเรือ กล้วยเลยเรือกูเนี่ยกูหยิดแล้วนะ นี่ มึงนี่นะเดี๋ยวมึงได้แต่เป็นอาหารกูเดี๋ยวมึงนะมึงนะมึงนะ ขึ้นมาสิมึงขึ้นมาสิเรื่องหงุดหงิดแล้วจากที่กลัวมันเนี่ยมึงจะเอายังไงกูจะไปล่าเต่ามึงก็มาแดกกูจะไปหาเรือล่มมึงก็มายังไงฮะมึงยังไงฮะ ยังไงของมึงกัน จะยังไงฮะเรือกูก็อยู่กลางน้ำกูก็ไปเก็บไม่ได้ ไม่ไหวแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ยกูเริ่มหงุดหงิดแล้วตายเดี๋ยวมึงนี่ตายมึงตายดิ น่ารำคาญจริงๆตามกัดอยู่ได้พ่อแม่ไม่สั่งสอนเนาะเป็นฉลามมันก็เป็น ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย อู้อู้ sorry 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 โอ้โหแม่ง ผมต้องยอมมันจริงๆว่ะฉลามตัวนี้แม่งเอ้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอหยุดไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะไปเอาวิธีเพิ่มเรื่องมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่าก็ขอบคุณที่ติดตามชมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ